วันนี้ REVO บก.จะมาตรวจเช็คนะครับ อาการยอดฮิตของยี่ห้ออื่น แต่อาจจะไม่ได้เป็นอาการยอดฮิตของเจ้าตัว REVO นะครับบูธคันเกียร์แตกนะ REVO ไม่ค่อยเจอเรื่องบูธคันเกียร์แตกแต่ยี่ห้ออื่น แตกกันบ่อย ถ้าอายุอยู่ประมาณ 5 ปีถึง 7 ปี เดี๋ยวไปดูกันครับ เริ่มคุยกับเฮียต้าเลยนะครับเฮียต้าอันนี้เรียกว่า
ครับผม บูธคันเกียร์
บูธคันเกียร์นะครับบูธคันเกียร์มันอยู่ตรงตำแหน่งไหนของเกียร์ครับ
ใช่ครับ นี่ครับมันอยู่ข้างใต้นี่ ของเกียร์ออโต้นะของเกียร์ออโต้ มันจะเป็น
เราต้องรื้อ
ต้องรื้อชุดนี้ออกก่อน
แผงคอนโซลตัวนี้ออกมาก่อนนะครับแล้วก็จะเห็นเดี๋ยวมาดูบูธคันเกียร์อีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่คอนโซลกลางออกก่อน อันนี้ก็จะมีหลายรุ่นหน่อยอันนี้ REVO ก็เป็นแบบนี้
อันนี้ REVO นะครับเป็นลักษณะแบบนี้ทำไมมันแตกกันจังครับพวกนี้ของเดิมข้างในมันเป็นอะไรครับ
ใช่ครับ อ่า เป็นพลาสติกครับ
เป็นพลาสติก
ใช่ครับ
เมื่อถึงอายุก็แตก
ใช่
แต่ REVO ได้ข่าวไม่ค่อยจะแตกเท่าไหร่
ถึงไอ ไม่ค่อยเท่าไหร่ใช่แต่ที่เจอบ่อยๆก็จะเป็นอีซู อีซูนี่เจอบ่อย อีซูมิซูอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็จะเจอบ่อยหน่อย
อันนี้แล้วทำไม
พวกนี้
มันไม่เหมือนกัน
พวกนี้ของอีซูเป็นอย่างนี้
อ๋อ
ถ้าเป็นพลาสติกก็เป็นพลาสติกบาง
ถ้าเป็นพลาสติกก็บางๆมันก็คือแตกเลยอันนี้เขาเลยเปลี่ยนเป็นบูททองเหลืองกัน
ๆแตกเลย ใช่ครับบูทอนเรือ
นะครับแล้วทำไม REVO มันดูแน่นหนากว่า
<laughs> ใช่ครับเนี่ยครับอันนี้ของ
มันมาพร้อมน็อตเลย
REVO ใช่ครับมาเป็นแบบนี้เลย
เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าของจริงหน้าตาเป็นไงนะครับ โอเควิธีการครับเฮียต้า
โอเคมาเราของบางรุ่นก่อนเนาะบางรุ่นที่ไอตัวแป้นพลาสติกตัวเนี้ยมันติดกับคอนโซลใช่ไหม
ครับ
เราต้องหมุนหัวเกียร์นี่ออกก่อนโดยเฉพาะตัวโยนะบางรุ่นก็ไม่ต้องถอดนะครับ บางรุ่นมันจะไม่ติดบางรุ่นจะเป็นแค่พลาสติกครอบแบบนี้เฉยๆมันก็หมุนออก
หมุนออกมาก็จะเป็นแท่งเพียวๆ
ใช่ครับ ปุ๊บแล้วก็อันนี้เราก็ปลดซิปก่อนของ REVO นะ มันจะมีซิป บางรุ่นไม่มีซิปมันบางรุ่นถ้าไม่มีซิปมันก็จะเป็นปลอกแล้วก็ดึงออกได้เลย
อ๋อ
ขยับขยับออกแล้วก็เราดึงออกปุ๊บอย่างนี้
ก็ไม่มีอะไรกิฟมันเลยเหรอ
มีเป็นกิ๊บพลาสติกครับ
อ๋อไม่ต้องสกรูอย่างสปอร์ตไรเดอร์มันจะมีสกรูตรงนี้
ใช่ใช่ใช่ส่วนใหญ่รถรุ่นพวกนี้มันจะเป็นกิ๊บหมดละ
มันต้องสกรู โอเคอันนี้ติดวอลบอกอีก
นะไม่เป็นไร
เดี๋ยวดึงออกก็จะยกทั้งยวงขึ้นมาเลย
ใช่ครับ
นะ
แล้วก็ยกออกอย่างนี้
เดี๋ยวติดวอลไปเรียบร้อยเดี๋ยวยกออกมาเลยนะครับ
ไฟมันแค่นี้เหรอ นี่ตำแหน่งคันเกียร์อยู่นี่
จะบูทมันนะ
เดี๋ยวเราเอานี้ขึ้นก่อน
เกียร์ต้าปลดยังไงเนี่ยโอเค
เดี๋ยวเราปลดนี่อีกสองตัว เพื่อให้เราทำงานง่าย ก็น่าจะ
แต่ REVO มันไม่ค่อยจะแตก
ไม่ค่อยแตกครับ
ผมเห็นที่แตกกันก็มีมิตซูใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ก็ ถอดชิ้นส่วนออกมานะครับ
ออกแบบนี้นี่ครับก็จะเจอนี่เห็นไหม
สองชิ้น
ตัวนี้แหละ
ไอตัวนี้ใช่ไหมที่ไปเกี่ยวตรงปลายเนี่ยแหละ
ใช่เนี่ยครับเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยไอ้บูทตรงนี้ครับมันแตกนะครับ
นะ ถ้ามันแตกปุ๊บถ้าหน้างานไม่มีเปลี่ยนก็ cable tie รัด
คือมันไทยรัฐใช่ครับ
<laughs> โอเค
โอเค ถ้ามันในกรณีมันแตกไปแล้วอ่ะมันจะหลุดไปเลยครับมันจะไม่ติดอย่างงี้นะ มันจะไม่แน่นอย่างเงี้ย
ครับอันนี้ยังแน่นอยู่
ของแบนอ่ะ ใช่นี่แน่นอยู่
อันนี้เราก็จะเปลี่ยนนะครับ
นี่เดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวนี้ นะครับ
ตัวนั้นเหมือนเป็นเหล็กเลยวะน่ะ
ใช่เป็นเหล็กแต่ว่า มันไม่สามารถนี่ครับเราจะเอาไอ้ชุดนี้ออกใช่ไหมครับ
ใช่มันไม่มีน็อตปิดปลายใช่ไหมนั้นอ่ะ
ใช่ใช่ครับ เราก็อันนี้จะเป็นน็อตปิดปลายตรงนี้ นี่
มันก็มีสิทธิ์ที่จะคอนและหลุด
ใช่ครับ
ตรงปลายได้นะครับ
ใช่ครับแต่นี้มันก็จะเข้าไป แทนในตัวบูตัวนี้เลยแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะหลุดออกมาข้างนอกได้
ครับครับ สรุปนะครับเราเอากิฟต์นะช่างขอกิฟต์หน่อย นะครับเราเอากิฟต์ ใส่เข้าไปนะครับคือตัวนี้นะครับเนี่ยกิฟต์ตัวนี้
ใช่ครับนี่
ล็อกอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันหลุดนะครับมันก็ไม่เหมือนกับน็อตในตัวปิดปลายตัวนี้นะครับถ้าปิดปลายตัวนี้เนี่ยมันก็จะมี
ใช่ ใช่ครับ
น็อตปิดใช่ไหม
ใช่ใช่
อันนี้มันจะมีน็อตปิด
จะมีชุดแบบนี้อีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย
จะมีชุดน็อตปิดตรงนี้
ปึ๊บเข้าไปอย่างนี้อีกทีหนึ่ง ปุ๊บ
โอเค
คล้ายๆกันละ นี่
อันนี้มันก็คืออันนี้ของแต่งนะครับของแต่ง
นี่ของแต่งมันจะมาอยู่อย่างนี้
ถ้าแตกมาปุ๊บมาเสียบเข้าข้างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เจอข้างนี้
ข้างนี้เสียบข้างนี้อันนี้ดูดิ ทำบนแต่งจริงนะครับนี่เสียบเข้าข้างนี้ เสียบจากเบาะซ้ายไปเบาะขวานะครับเสียบแล้วก็ปิดปลายมันโอเคครับ
ใช่
งั้นเราก็รู้วิธีไว้แค่นั้นนะครับแต่ว่าเรายังไม่ต้องเปลี่ยน ก็เรียนรู้กันนะครับเกี่ยวกับทางนี้นะครับอันนี้เป็นของแต่งเขาส่วนใหญ่ก็จะทำเป็นแน่นหนาไปเลยแต่ถ้าเป็นพวกตระกูลยี่ห้ออื่นเขาจะเป็นอย่างนี้เป็นบูททองเหลือง ไอ้ตรงนี้เป็นพลาสติกเองนะถ้าสมมุติว่าของแท้ในศูนย์นั้นเป็นพลาสติกตัวนี้ครับพอใช้นานๆปุ๊บมันแข็งตัวแล้วก็ร้าวแตกเลย เข้าเกียร์ไม่ได้ ใครที่ขับรถเกียร์ออโต้นะครับ ส่วนใหญ่อายุจะอยู่ที่5 ปีนะครับพวกบูทคันเกียร์กันแต่โตโยต้านี้ทนนะครับสรุปไม่ค่อยได้แตกกันส่วนยี่ห้ออื่นนะครับ ซื้อพกติดไว้เลยนะครับพวกบูทคันเกียร์คุณก็ไปหาดูนะครับของยี่ห้อของคุณที่คุณใช้นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสไตล์ฟอร์มนี้นะครับ เป็นฟอร์มนี้นะครับอันนี้สากล อย่างถ้าอันนี้แตกก็ยังใช้ได้อยู่นะครับแต่ถ้าของโตโยต้ามา มันมีเป็นชุดอย่างนี้เลยครับ แล้วก็มีน็อตปิดปลายมาให้จบเลย นะครับ แน่นหนา รถยนต์ถ้า ใช้ไปนะครับมีระยะสัก100,000 โล 200,000 โลคุณลองค้นหาใน Google ในโซเชียลดูนะครับว่า รถยนต์ของท่านเนี่ยนะครับยี่ห้อที่ท่านขับอยู่เนี่ย บูชคันเกียร์ชอบแตกที่ระยะกันเท่าไหร่เดี๋ยวมันจะมีขึ้นมาในโซเชียลนะครับ ท่านจะได้ป้องกันก่อนนะครับ อย่างน้อยก็ ซื้ออะไรติดรถไว้ ถ้าไปแอ่งแมงอยู่ข้างทางมันก็ท่านก็ไม่มีตัวบูช cable tie ก็ต้องมีนะครับ รู้ตำแหน่งแล้วก็พกแล้วก็มัดรัดไปก่อน แต่มันจะมีช่องว่างมันจะมี gap ยังไงก็ซื้อรถไอ้ซื้อบูชคันเกียร์ติดรถไว้นะครับ แวบๆช่างก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะให้เก็บสายไฟตรงนี้นิดนึงมีเส้นสีเหลืองย้อยลงมาครับ สนใจร่วมคาราวานรถยนต์ไปต่างประเทศ ลาว เมียนมา กัมพูชา เวียดนาม จีน กินหรูอยู่สบายสไตล์ VIP คาราวาน ร่วมเดินทางไปกับบก.วิเชษฐ์คาราวาน เช็คตารางการเดินทางได้ที่ Line ID @TMX1972Z.